ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พบกับแอดมินเอ็มนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านป้าถอนนะครับ บ้านป้าถอน พอดีมี FC จากอุดรนะครับ หมอณัฐจากอุดรถูกหวยนะครับ ก็เลย ฝากเงินมาให้ป้าถอนนะครับ ป้าถอนครับ
ครับสวัสดีครับ
เซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์
ค่ะแกงหน่อไม
ทำอะไรกินครับทำอะไรกินนะครับ
้ แกงหน่อไม้นะ
โอ้เป็นจะเสียบเลย
มากินน้ำกันเด้อ
<laughs> จะเล่นอยู่แถวนี้นะครับ
เออ มานอนอยู่บ้านไผ่ล่ะ
ครับพอดี มันย่าครับย่าชิ โอ้นี่ว่าตรงที่นัดชิวมาทำปูภูเขาเนี่ย
เออ นี่แหละเรือนครัวเล็กๆนี่
ครับพอดีหมอณัฐครับเขาถูกหวย
ใครนะ
หมอณัฐอุดร
โอ้ย
นี่ครับฝากเงินมาให้ป้าถอนนะครับ
อ้าว
ที่ว่าถูก กับแม่ตะเคียนนะครับ
ถูกได้กี่แสนคะหมอณัฐ ขอบคุณนะคะที่ให้หนูขอบคุณมากๆขอให้มีความสุขความเจริญขอให้งวดหน้าถูกเยอะๆนะคะ
ครับ
ให้หนู1,000ให้ได้คืน1,000 ล้านเด้อค่ะเด้อ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะหนูไม่มีอะไรให้นอกจากคำขอบคุณเด้อค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะว่างๆก็มาเที่ยวบ้านหนูเด้อค่ะหมอณัฐ
ชวนมาหน่อยครับชวนมา
มากินแกงหน่อไม้บ้านหนูก็ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ป้าถอนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อะไรเหรอ สวัสดีค่ะฝาก
กด
ช่อง
MU9 Channel
MU9 Channel ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ